สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับครูหยกอยากสอนเด็กๆอยากเรียนนะครับ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับที่เด็กๆยังต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิด ยังไม่คลี่คลายนะครับ แต่ก็มีแนวโน้มนะครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ก็ขอให้เด็กๆทุกคนนะครับ รวมถึงผู้ปกครองด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ ใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ ปลอดภัยจากโควิดทุกคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมนะครับ เรายังอยู่ในกิจกรรมเป่ายิงฉุบอยู่ นะครับ วันนี้เราจะทำหน้า 20 และ 21 นะครับ แต่ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ทบทวนของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนข้อที่ 3 หน้า 19 ให้นะครับ ข้อที่ 3 หน้า 19 นะครับ กติกานะครับ กติกาก็คือ การเป่ายิงฉุบนะครับ เราจะเป่า 6 ครั้งนะครับ นักเรียนสามารถเลือกออกได้นะครับค้อนกรรไกรกระดาษเนี่ยอย่างละ 2 ครั้งนะครับ อย่างละ 2 ครั้งเท่านั้นนะครับ ห้ามเกิน ค้อน 2 ครั้งกรรไกร2 ครั้งแล้วก็กระดาษ 2 ครั้งนะครับ ทีนี้การเป่ายิงฉุบนะครับของครูนะครับ นักเรียนจะเห็น การออกของคู่แข่งนะครับ หุ่นยนต์คู่แข่งเนี่ยนักเรียนเห็นละ 6 ครั้งเขาออกอะไรมานะครับ นักเรียนมีหน้าที่ ทำยังไงก็ได้ให้ เราเป่าชนะหุ่นยนต์คู่แข่งนะครับ โดยมีเงื่อนไข ว่า นะครับ ออกค้อนกรรไกรกระดาษได้อย่างละ 2 ครั้งนะครับ เกณฑ์การได้คะแนนก็คือถ้าชนะนะครับ ถ้าชนะได้ 1 คะแนนนะครับ ถ้าเสมอไม่ได้ไม่เสียนะครับ แต่ถ้าแพ้โดนหัก 1 คะแนนนะครับ นะครับ จากข้อ3นะครับ นักเรียนมีแนวทางการทำอย่างไรก็คือ จากสัปดาห์ที่แล้ว นะครับ ที่นักเรียนส่งงานคุณครูมาคุณครูตรวจให้เรียบร้อยนะครับ หลายคนนะครับ ตอบมาได้หลายแนวนะครับ ก็คือ การทำงานเนี่ยบางครั้งนะครับ แนวคำตอบจะไม่เหมือนกันนะครับ จะ มีหลากหลายนะครับ หลากหลายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ครูบอกว่าถ้าสมมติ นะ ออกยังไงให้ชนะนะครับ คือหุ่นยนต์ออกครั้งที่ 1 ออก กระดาษมา คุณครูเลือกออกกรรไกร ครูขออนุญาตเขียน2บรรทัดนะครูออกกรรไกรครูชนะครูได้1แต้มครูติ๊กไว้สีเขียว1แต้ม ครูได้1แต้ม นะครับต่อไป ครูก็มองหาว่า ครูยังมีสิทธิ์ใช้กรรไกรอีก1ครั้งนะครับเอ๊ะครูก็มองเอ๊ะครูจะเป่าครั้งไหนใช้กรรไกรดีนะที่จะชนะได้ก็คือครั้งที่3ออกหุ่นยนต์ออกกระดาษมาใช่ไหมครับครูออกกรรไกรเลย กรรไกร กรรไกรนี่ครูชนะ คุณครูชนะคุณครูก็ได้อีก1แต้มนะครับต่อไปกรรไกรครูออกไปหมดแล้วนะครับ ต่อไป เหลือ ค้อนกับกระดาษอันนี้เป็นหลายแนวคำตอบนะบางคนบอกว่า ตรงค้อนเนี่ยออกกระดาษ ออกกระดาษครูขออนุญาตเขียนย่อกอไก่นะครับกระดาษค้อนออกกระดาษ ออก2ครั้งเลยอันนี้ได้กี่แต้ม4เลยชนะ4ชนะ4ชนะ4เหลือ ค้อนใช่ไหมครับครูก็ออกค้อนครูก็จะเขียนคอควายนะ ค้อนที่กระดาษ ทำให้เราเป็นไงค้อนกับกระดาษนะครับแพ้เราแพ้2ครั้ง เพราะนั้น เราชนะ4แพ้2นะครับก็คือมี4ลบ2ก็เหลือรวมคะแนนเราได้2คะแนน แบบนี้เราได้2คะแนนนะครับใครตอบแบบนี้ก็ถูกเหมือนกันหรือบางคนบอกว่า หนูเอา ถ้าหุ่นยนต์ออกค้อนหนูออกค้อนด้วย เสมอไม่ได้ไม่เสียใช่ไหมครับ หุ่นยนต์ออกค้อนหนูออกค้อนด้วย เสมออีกแล้วไม่ได้ไม่เสียก็ยังเป็นชนะ2ครั้งอยู่เหมือนเดิมนะครับ กระดาษเราเหลือสิทธิ์ออกกระดาษอีก2ครั้งหุ่นยนต์ออกกระดาษเราก็ออกกระดาษด้วยครูขออนุญาตเขียนกอไก่นะย่อกอไก่กระดาษ อีกหนึ่งครั้งก็กระดาษเรียนลองรวมคะแนนซิลองรวมคะแนนซิเราชนะ2ครั้ง เสมอ4ครั้งแพ้0ครั้งไม่มีเราไม่ได้แพ้ใช่ไหมครับเพราะนั้นสรุปคะแนนนะครับเราชนะ2ครั้งได้2แต้มเสมอ4ครั้งเสมอ4ครั้งคือไม่ได้ไม่เสียเพราะฉะนั้นสรุปเราได้2คะแนนเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนเห็น อะไรไหมนะครับก็คือจากแนวคำตอบครั้งที่1กับครั้งที่2เนี่ยเราทำวิธีการทำไม่เหมือนกันนะครับแต่ผลลัพธ์สุดท้าย เราได้เหมือนกัน โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นแนวคำตอบสามารถมีได้หลากหลายนะครับแต่ขอให้สุดท้ายแล้ว เราได้ คะแนนตามที่เราต้องการนะครับอย่างนี้ถือว่าสำเร็จนะครับมาดูงานของเราวันนี้นะครับ วันนี้จะเป็นงานเกี่ยวกับการแก้ไขนะครับแก้ไขโปรแกรมนะครับก็คือ ข้อ4เนี่ย หุ่นยนต์เนี่ยออกมา4ครั้งอิ่มตัวเราเนี่ยก็ออกไปแล้ว4ครั้ง นะครับออกไปแล้ว4ครั้งครั้งที่1ออกเนี่ยกรรไกร ออกกรรไกรครั้งที่2ออกกรรไกรครั้งที่3ออกกรรไกรครั้งที่4ออกกระดาษ สำหรับวันนี้นะครับโปรแกรมเรานะครับเราให้แก้ไขโปรแกรมก็คือ นะครับเราออกกรรไกร2ออก ยังไงดีอธิบายยังไงดีก็คือแก้ไขโปรแกรมให้ เป็นไปตามเงื่อนไขที่เรากำหนดก็คือนักเรียนเห็นอะไรไหมตอนนี้เรา โจทย์กำหนดมากรรไกรออก3ครั้งแสดงว่าผิดใช่ไหมครับเราใช้กติกาเดิมนะออกได้อย่างละ2ครั้งเพราะนั้นนักเรียนลองแก้ไขโปรแกรมให้ครูหน่อยว่า เราจะเป่ายิงฉุบยังไงให้ชนะหุ่นยนต์นะครับโดยกติกาเดิมกรรไกร2ครั้ง ค้อน2ครั้งกระดาษ2ครั้งนะครับใช้กติกาเดิมนะใช้กติกาเดิมนะครับนักเรียนเขียนลงไปนะครับในด้านล่างโปรแกรมใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ เกณฑ์งานให้คะแนนเหมือนเดิมนะครับก็คือชนะได้1เสมอไม่ได้ไม่เสียแพ้โดนหัก1แต้มนะครับ เรียนพิจารณาจากโจทย์นะครับเขาใช้กรรไกรเกินกรรไกรมา3ครั้งนะครับต้องกรรไกรได้แค่2ครั้งนักเรียนสามารถเปลี่ยนได้นะจะไม่ใช้กรรไกรเลยก็ได้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยตรงที่คุณครูวงกลม สีเขียวไว้เนี่ย นักเรียนสามารถเปลี่ยนแปลงจากตรงนี้ได้นะครับไม่ให้เหมือนเขาก็ได้นะครับเปลี่ยนใหม่เลยก็ได้หรือจะยึดถือของเก่านะครับเอามาพลิกแพลงใหม่แล้วแต่เรานะครับลองออกแบบดูนะครับลองออกแบบดู สุดท้ายขอให้เราชนะหุ่นยนต์นะครับเป็นใช้ได้นะครับอันนี้คือข้อที่4นะครับข้อที่5นะครับข้อที่5เหมือนเดิมเลยแก้ไขโปรแกรม นะครับ เขาบอกว่าข้อที่5เนี่ยห้ามแพ้ ห้ามแพ้เลยนะห้ามแพ้เลย นะห้ามแพ้เลยจะมีวิธีการทำได้ไหมก็คือ ใน5ครั้งเนี่ย เป่า5ครั้งห้ามแพ้แม้แต่ครั้งเดียว ใช่ไหมครับจากโจทย์ที่กำหนดให้นะครับแก้ไขโปรแกรมต่อไปนี้ให้อิ่มเป่ายิงฉุบโดยไม่แพ้หุ่นยนต์ก็คือเป่า5ครั้งต้องชนะทั้ง5ครั้ง โอเคไหมโดยที่เงื่อนไขเหมือนเดิมนะเงื่อนไขออกได้อย่างละ2ค้อน2กระดาษ2กรรไกร2นะครับเสร็จแล้วรวมคะแนนให้ครูด้วยนะแต่ข้อ4เนี่ยข้อ4โจทย์ไม่ได้กำหนดว่าห้ามแพ้ก็สามารถแพ้ได้เสมอได้ชนะได้เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้ว สรุปคะแนนนะครับ นะจะต้องมากกว่าหุ่นยนต์เนาะ โอเคไหมครับ เดี๋ยวครูจะให้เรียนลองปฏิบัติเองนะครับ วันนี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณครูจะมาเฉลยให้นะครับ ก็ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับ ก็ลงมือปฏิบัติได้เลยนะครับ ถ้าเด็กๆสงสัยตรงไหนนะครับมีตรงไหนที่คุณครูพูดสับสนแล้วนักเรียนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ว่าทำยังไงนักเรียนสอบถามครูในกลุ่มไลน์ได้เลยนะครับ หรือดูคลิปย้อนอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ ใครพร้อมแล้วนะครับเรียนคนใดพร้อมแล้วก็ลงมือทำได้เลยนะครับใครเสร็จแล้วนะครับ ถ่ายภาพหน้า 20 และ 21 ส่งในไลน์ส่วนตัวของครูนะครับ พร้อมแจ้งชื่อและนามสกุลด้วยนะครับ งานทุกชิ้นนะครับครูมีคะแนนให้นะครับสำหรับนักเรียนที่ยังไม่ได้ส่งงานเก่าๆนะครับ ให้เรียนตามค่อยๆทยอยตามส่งด้วยนะครับ งานของวันนี้นะครับ ครูให้เวลา 1 สัปดาห์นะครับ ส่ง สัปดาห์หน้านะครับ ค่อยๆทำไปไม่ต้องเครียดนะครับ ก็ขอให้เด็กๆทุกคนนะครับ สนุกกับการเรียนวิทยาคำนวณนะครับ แล้วพบกับครูหยกอยากสอนเด็กๆอยากเรียนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์นี้สวัสดีครับ